3 ทางเลือก 3 ผลลัพธ์ จุดจบไม่เหมือนกัน มาดูกันเลย เมื่อดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้นะครับหากคุณทำตัวแบบว่าสายบุญสุดโต่งนะครับเน้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ตั้งอย่างยิ่งที่เกิดขึ้น ที่คุณมักจะเจอเรื่องของวาสนาเนี่ยก็คือทำให้เสน่ห์เนี่ยขาดเสน่ห์หรือความน่าสนใจเนี่ยที่จะต่อยอดสู่เทรนด์แห่งอนาคตที่มันถูกต้องและภาพในสังคมคุณนั้นนะครับมักจะถูกมองว่าเป็นพวกที่ เฉื่อยชาแก้ปัญหาไม่ถูกจุดเกาไม่ถูกที่คันอีกด้วยนั่นเองส่วนในเรื่องของการเงินการทองคุณนั้นนะครับคุณมักจะเป็นแนวแบบว่าผู้ทรงอิทธิพลโน้มน้าวจิตใจ คนเราต่างๆเนี่ยให้เชื่อมั่นและ ศรัทธาได้ดีนะครับหาเงินจากพลังศรัทธาเข้าใจจะหาเงินจากจุดไหน หรืออย่างไรได้ดีนั่นเองส่วนสิ่งที่คุณจะต้องพึงระวังอีกอย่างก็คือเวลาดีลงานกับตัวกลางต่างๆตัวแทนต่างๆดีลเลอร์ต่างๆเนี่ยมักจะขาดความเป็นเอกภาพ ในเรื่องของการประสานงาน หรือไร้ซึ่งความสามัคคี อาจจะไปคนละทิศคนละทางอีกด้วยนั่นเองแต่สิ่งที่มันจะทำให้คุณได้รับภาพบวกสุดๆก็คือในเรื่องของ การโคกับหุ้นส่วน ที่สนิทกับคุณหรือหุ้นส่วนชีวิตหรือความรักต่างๆเนี่ยจะ เน้นศึกษาหาความรู้ สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันยังเป็นปัญหาหรือมันยังเป็นปัจจัยลบต่อชีวิตคู่ของคุณหรือการดีลกับหุ้นส่วนต่างๆเนี่ย ในรูปแบบ ที่มันมากยิ่งขึ้นซึ่งเมื่อศึกษาไปศึกษามาเนี่ย ก็อาจจะเกิดการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของจิตใต้สำนึกของคุณจากผลประโยชน์เดิมๆเนี่ยที่สะสมมาในอดีตเนี่ยเข้าใจถึงจุดอ่อนเข้าใจถึงจุดแข็ง อย่างลึกล้ำมากยิ่งขึ้นว่ามีอะไรบ้างและควรจะต้องปรับปรุงอย่างไรเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดต่อการดำรงชีวิต เพราะว่าคุณจะเห็นคุณค่าแห่งการเปลี่ยนผ่านปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เพื่ออะไรเพื่อต่อยอดไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าในอนาคตนั่นเองนะครับเรียกว่าค่อยๆปรับจูนนะครับปรับจูนจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ ไปในรูปแบบอีกแบบหนึ่งนั่นเองในกรณีถัดไปนะครับหากคุณเน้นแบบขยายตัวอย่างเต็มที่โดยไม่สนใจว่าจะผิดจะถูกหรือมีคุณธรรมหรือไม่จะเป็นอย่างไร สิ่งที่มักจะต้องเจอนะครับก็คือเรื่องของตัวแทนจำหน่ายต่างๆตัวกลางต่างๆดีลเลอร์ต่างๆหรือกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆแม่ค้าพ่อค้าต่างๆเนี่ยหากใครไม่เป็นประโยชน์กับคุณเนี่ยคุณก็ต้องทิ้งลงไปทิ้งไปเลยนะครับ หากรู้สึกว่ามันเป็นภาระนั่นเองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือหุ้นส่วนที่คุณ ดีลอยู่ด้วยบ่อยๆเนี่ยมักจะเกิดความเห็น แบบว่าอาจจะเจอจิตมารเข้าแทรกได้โดยง่ายนะครับบางครั้งคุณก็ดีใจหายบางครั้งคุณก็ ชั่วสุดขีดเหมือนกันนะครับมันจะทำให้เกิดภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับในเรื่องของ ความรักหรือการเป็นหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยการดีลงานต่างๆเนี่ยจะเกิด ปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่า ความเป็นจิตอาสาเนี่ยหรือทำเพื่อสาธารณชนเนี่ยมันจะหายไปนะครับ มันจะทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองมากยิ่งขึ้นนั่นเองและส่งผลนะครับกระเทือนเลื่อนลั่นนะครับต่อ จิตใต้สำนึกของคุณนะครับเวลาจิตดีเข้ามาปรากฏเนี่ยคุณก็จะพยายามที่จะแก้ไขปัญหาให้มันถูกต้องแต่เวลาจิตมารมาเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็จะเจอปัญหาว่า อันไหนที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเราต่อตัวคุณเนี่ยคุณก็จะทำนะครับและทำการปรับเปลี่ยนเพื่อให้คุณได้อย่างสิ่งที่คุณต้องการโดยไม่นึกถึงจารีตหรือศีลธรรมอันดีงามนั่นเองต้องระวังไว้ด้วยจุดนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของนะครับวาสนาตัวตนนะครับ อาจจะเป็นในแง่บวกนะครับในแง่ที่ว่าคุณจะสามารถที่จะทำให้แผนระยะยาวของคุณนั้นต่อยอดไปสู่อนาคตที่มันดีมากยิ่งขึ้น อย่างที่คุณต้องการมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและทำให้การเงินของคุณนั้นนะครับ ต่อยอดจากอดีตรากฐานเดิมๆเนี่ยผลประโยชน์เดิมเนี่ยต่อยอดสู่แผนระยะยาวเนี่ย ได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่คุณมักจะเจอภาพลบอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ความสัมพันธ์ อันดีนะครับต่อคนรอบข้างของคุณนั้น คุณจะมองถูกมองแบบแง่ลบ ถูกมองในแง่แบบ เป็นคนที่คบไม่ได้หรือเป็นพวกโรคประสาทหรือเปล่าประมาณนี้อีกด้วยนั่นเอง ในรูปแบบต่อไปนะครับหากคุณปฏิบัติตัวแบบว่าใช้ยาแรงก็คือปฏิวัติหรือปฏิรูปครั้งใหญ่ไปเลยจะเกิดอะไรขึ้นมาดูกัน คุณมักจะถูก พลังจักรวาลเนี่ย สื่อสารนะครับและต้องการให้เป็นไปในทิศทางที่มันสร้างสรรค์และได้รับการหนุนนำจากผู้นำของคุณ และเขาเรียกว่าจะมีประสิทธิภาพสูงมากยิ่งขึ้นเข้าใจอารมณ์ของสังคม ที่เกี่ยวข้องมวลชน คนหมู่มากพวกรากหญ้าต่างๆหรือชนชั้นกลางได้ดีมากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าคุณจะเป็นผู้นำในระยะยาวในเรื่องของมุมมองความคิด ที่จะต่อยอดนะครับหรือนำพาพวกเขาเนี่ยไปในทิศทางที่มันโอเคหรือที่คุณต้องการมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองมักจะส่งผลบวกต่อจิตใต้สำนึกของคุณแบบทรงพลังอำนาจเรื่องของการจัดการการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถที่จะ ลดจุดอ่อนนะครับและปรับเสริมจุดแข็งเนี่ยได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น แม้ว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ลึกที่สุดของมนุษย์ก็ตามทีนั่นเอง และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสามารถที่จะปรับกระบวนการวาสนาความเป็นไปต่างๆเนี่ย ให้เป็นในรูปแบบที่คุณต้องการนะครับก็คืออันไหนที่มันเป็นจุดอ่อนคุณก็จะรู้ว่าคุณก็ต้องทำตัวอย่างไรเพื่อจะไม่ให้จุดอ่อนนั้นมาสร้างปัญหาหรือมาเป็นปัญหากับสิ่งที่คุณทำอยู่นะครับและเข้าใจถึงจุดแข็งนะครับและนำพาเนี่ยโดยใช้จุดแข็งเนี่ยไปสู่อนาคตที่มันสดใสและเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตเพื่อจะนำพาไปในสิ่งที่มันดีที่สุดนั่นเองนะครับ แต่ทว่ามักจะเจอปัญหาในรูปแบบแบบว่าเจอคนเห็นต่าง และความทะเลาะเบาะแว้งกันต้องมีการปรับตัวอีกสักระยะหนึ่งจึงจะเข้ารูปเข้ารอยไม่ขึ้นอีกด้วยนั่นเอง จบในเรื่องของการปฏิบัติแบบปฏิวัติหรือเป็นรูปข้างใหญ่หรือ เน้นแบบขยายตัวอย่างเต็มที่โดยไม่สนใจอะไรนะครับกับ เน้นแบบสายบุญอย่างสูงอย่างสุดโต่งอีกด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ